สวัสดีค่ะ พี่ป๊อปเปิ้ลอยู่ที่หน้าร้านนะคะ ลูกค้าค่ะวันนี้เราก็มีในส่วนของวิกผมนะคะ เป็นงานบ๊อบเนาะอันนี้จะเป็นผมจริงของพี่ป๊อปเปิ้ลเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของวิกผมบ๊อบให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะผมก่อน พอดีมัดผมเปียมา อันนี้ก็คือเป็นผมจริงของพี่ป๊อปเปิ้ลเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวเน็ตคุมผมกันนะคะ ก่อนที่เราจะใส่วิกนะคะ ลูกค้าเราก็ต้องแบบใส่ตัวตะข่ายคุมผมก่อนนะคะ เพื่อที่จะ ให้มันแบบ เก็บผมเราให้มันเรียบ คือทำยังไงก็ได้ให้เรากลายเป็นคนหัวโล้นนะคะ เพื่อที่จะเวลาเราใส่วิกมันจะได้ไม่หลุดไม่ร่วงนะคะ นี่เลย ใส่เน็ตก็ใส่ง่ายๆเลยนะคะ ใส่เหมือนที่พี่ป๊อปเปิ้ลใส่นี่แหละ คือมันจะทำให้เราแบบว่า มีความมั่นใจในการใส่วิกมากขึ้น มันจะแน่นกระชับนะคะ แล้วเนี่ย คือเราต้องเอาหูเราออกนะคะ ลูกค้าค่ะ เราเอาหูเราออก คือสามารถที่จะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ได้ง่าย ๆ เลยแหละนะคะ อันนี้ก็มีเป็นงานที่เป็นแฟนซีเนาะ คือสวยๆ เป็นบ๊อบอะค่ะ เป็นหน้าม้า น่ารักน่ารัก เดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลจะใส่ให้ดูนะคะ ใส่ง่าย ๆนะคะ ใส่ไม่ยาก คือเวลาเราใส่วิกนะคะ เราก็ต้องปรับตัวข้างหลังก่อนนะคะ จะเห็นมีตะขอแบบนี้เนาะ เราก็สอดเข้าไปเลย รุ่นนี้เขาจะเป็นแบบหน้าม้าตรงนะคะ เราก็ใส่เก๋ๆไปเลย คือใส่จากข้างหลังมาข้างหน้าก็ได้ หรือว่าจะไปจากข้างหน้าไปข้างหลังก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะคะ แต่พี่ป๊อปเปิ้ลก็จะถนัดใส่จากหลังมาหน้านะคะ เราจะเก็บผมได้คล่องกว่านะคะ เนี่ยก็คือเราก็ดึงผมยัดเข้าไปข้างในให้หมดเลยค่ะ เปลี่ยนลุคง่ายๆนะคะ แค่ใส่วิกก็สวยแล้วนะคะ เนี่ยคือใครที่แบบว่าไม่อยากตัดผมแล้วก็อยากแบบว่าเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์แบบเราอยากจะมีผมบ๊อบเก๋ๆสีสวยๆอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ก็จะเป็นทรงหน้าม้านะคะ ก็น่ารักดีนะ กิ๊บๆเก๋ๆดี คือหวีได้เหมือนผมเราเลยนะคะ รีดได้อะไรได้ด้วยนะคะ งานตัวเนี้ยเป็นงานที่น่ารักมากเลยนะคะ ใครอยากได้ก็แคปรูปทักแชทได้เลยนะคะ สวยๆเก๋ๆเลยค่ะ